โดยเฉพาะเมื่อวานที่ผ่านมานี้นะครับคณะรัฐมนตรีก็ได้มีการประชุมเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่ง plus นะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็มีความชัดเจนมากขึ้นแล้วนะครับคุณผู้ชมโดยพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับที่มีความสนใจที่จะร่วมโครงการนี้จะต้องดาวน์โหลดแอปเป๋าตังแล้วก็จะมีการลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ครับ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบโครงการคนละครึ่ง plus วงเงิน สี่หมื่นสี่พัน ล้านบาทนะครับโดยกำหนดลงทะเบียนร้านค้าที่จะเข้าร่วมโครงการวันที่ สิบห้า ตุลาคมไปจนถึงวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง พลัส ดอท คอม สำหรับพี่น้องประชาชนทั่วไปนะครับก็มีการแบ่งออกเป็น สอง กลุ่ม คือกลุ่มผู้ที่อยู่ในระบบภาษีจำนวน สิบเอ็ด ล้านคนได้รับวงเงินคนละ สองพันสี่ร้อย บาทและกลุ่มผู้ไม่ได้อยู่ในระบบภาษีนะครับหรือว่าประชาชนทั่วไป เก้า ล้านคนรับวงเงินอยู่ที่คนละ สองพัน บาทนะครับรวมกลุ่มเป้าหมายไม่เกิน ยี่สิบ ล้านคน นอกจากนี้นะครับยังมีกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน สิบสามจุดสี่ ล้านคน งบประมาณ สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ล้านบาทนะครับได้รับวงเงินรวมคนละ สองพัน บาทเปิดให้ลงทะเบียนสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยเข้าร่วมโครงการและก็ให้ยืนยันตัวตนสำหรับผู้ที่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้โดยใช้จ่ายในอัตราร้อยละ ห้าสิบ ไม่เกิน สองร้อย บาทต่อคนต่อวันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับโดยผู้ที่ได้รับสิทธิ์จะต้องใช้จ่ายครั้งแรกภายในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ไม่เกินเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาครับ
ค่ะสำหรับโครงการคนละครึ่ง plus ค่ะแตกต่างจากโครงการคนละครึ่งเดิมแบ่งเป็น ห้า plus ค่ะประกอบด้วยขยายอายุผู้มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการจากเดิม สิบแปด ปีเป็น สิบหก ปี แล้วก็มีการเพิ่มวงเงินใช้จ่ายจากเดิม หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวันค่ะเป็น สองร้อย บาทต่อวัน มีการเพิ่มสิทธิ์สร้างแรงจูงใจผู้ที่อยู่ในระบบภาษีที่ได้ สองพันสี่ร้อย บาทค่ะแล้วก็เป็นการเพิ่มโอกาสให้กับคนตัวเล็กร้านค้า เอส เอ็ม อี เข้าร่วมโครงการได้ และยังเป็นการส่งเสริมให้ร้านค้าค่ะได้พัฒนาทักษะต่างๆ ซึ่งโครงการดังกล่าวค่ะมุ่งลดรายจ่ายเพิ่มกำลังซื้อของประชาชน เพิ่มรายได้แก่ผู้ประกอบการรายย่อยเพื่อให้เกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจและกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงปลายปีค่ะ